คุณารณันนี่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ใช่ค่ะแต่ก็เป็นคนที่รู้จักผลิตภัณฑ์ของบิมค่ะแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจในเรื่องของภูมิแพ้ก็ตั้งใจด้วยตั้งใจด้วยตั้งใจด้วย,วยอ่ะไหนเล่าอาการให้ฟังหน่อยครับเป็นภูมิแพ้อย่งไงครับก็จันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่รู้สึกว่ามมสามจะขึ้นมสี่จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจาม ปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจามสองสาครั้งใช่ไหมคะแต่อย่างดาราเนี่ยจะจามทีแบบว่าสิบถึงยี่สิบครั้งต่อกันอะถ่ะชื่อชื่อ่ะชื่ออย่างเงี้ยค่ะต่อกันจนแบบแซวคอ็นมดเเเลลยึนนั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดาอ๋ออาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่น นะคะที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจามติดต่อกันหนาวมากก็จะจามเจอฝุ่นก็จะจามอย่างนี้ค่ะจะจามติดกันอย่างนี้แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตาค่ะจานแล้วก็ตาก็จะบวม<อ>ถ้ากลางคืนเนี่ยนอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลยเหมือนคนร้องไห้ทั้งคืนอย่างนี้นใ,ชใช่ค่ะ,ะคแล้วก็คิดขออนุญาตขี้ตานะคะติด เต็มเลยแบบลืมตาไม่ได้เรียกพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยตาบอดเลยค่ะประมาณนั้นเลยเป็นเป็นค่อนข้างที่จะหนักนะหมอไมฮะว่าว่าเป็นภูมิแพ้อะไรก็ไปหาหมอค่ะก็หมอตอนนั้นยังเด็กอยู่อะค่ะแล้วทีนี้หมอก็ให้ยาส่วนมากก็เป็นยาภูมิแพ้ยาแก้แพ้ทานจนแบบเป็นไตเลยค่ะอ่าเป็นเยอะมากหมอบอกว่าให้ทานตอนแรกคือให้ทานเม็ดเดียววันหนึ่งเม็ดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ดันเป็นเยอะ ก็คือหลบกินพอเป็นก็จะทานเช้าเที่ยงเย็นคังละเม็ดเลยอย่างงี้ยน,นะคะโอ้โหแล้วพอมีอาการก็จะหยิบมากินเหมือนลูกอมเลยอะค่ะคือไม่รู้ว่ามันอันตรายหรือไม่อันตรายแต่พอเรารู้ว่าเราเป็นเราก็จะทานมันอันตราย,ยจริงกา,าถึงเรียกยานะฮะค่ะแล้วพอยิ่งเข้ามาในในดางเรื่เด็กต่างจังหวัดน,น,น, <c oughs> นะคะ <c oughs> พอเข้ามาในกรุงเทพช่วงแรกอาจารย์เป็นหนักกว่าเก่าอีก <c oughs> เป็นหนักกว่าเก่าแล้วพอสักระยะหนึ่งก็คือก็จากที่ให้หมอไปหาหมอหมอจะจัด <c oughs> <c oughs> ยาให้ใช่ไหมคะก็คือรู้แล้วจะซื้อเอง ก็จะมีแบบง่วงแบบไม่ง่วงอะไรเงี้ยค่ะก็จะคือเองเริ่มเชี่ยวชาญเริ่มเริ่มจะมีว่าไม่ต้องถามแล้วผลทางที่ผิดก็คือเรารู้ว่าพอเรากินแล้วอาการดีขึ้นก็คือทานโดยที่แบบว่าก็คือไม่รู้ว่ามีอันตรายหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ทราบนะคะแล้วพออยู่กรุงเทพไปสักระยะนหนึ่งเริ่มเริ่มจะชินแล้วนี้เปลี่ยนใหม่พอวันไหนเหมือนกับปิดเทอมทีกลับต่างจังหวัดภูมิแพ้หนักขึ้นกว่าเก่าแต่พอเข้ามาพอเจอหมอชินอาการหายเลย เอ๊ะเขแต่ว่าออกไปข้างนอกหายอันนี้กลับเข้ามาในเมืองหายนะ <c oughs> แปลกมากอาจารย์ตอนแรกติดกลิ่นมอชิดแล้วฮะ <c oughs> ไม่ไม่ทราบคือพอเข้ามาในกรุงเทพเข้าเขตกรุงเทพหายเลยตอนนี้ก็เรียกว่าอาการหลงแสงสีนะ <c oughs> จริงๆค่ะพอคือนั่งรถคือนั่งรถทัวร์กับต่างหวัสดอาจารย์เจอลงบ้านปุ๊บจามและพี่สาวพาไปโรงพยาบาลเลยรนแบบรุนแรงมากพี่ก็เลยบอกไม่ต้องไม่หาหมอหรอก ตีตัวกลับกรุงเทพเลยพอเข้าแนวเข้าเขตเลยใช่ไหะอาจารย์ใช่หายเลยนะคะก็ไม่เข้าใจว่าทาไมมันมันเป็นแบบนี้อาการนี้มันเป็นยังไงฮะอาจารย์ครับก็มันเกิดความคุ้นเคยนะคะคือคนเราถ้าคุ้นเคยอะไรแล้วถ้าเราไม่แพ้ครับคือหมายความว่าอย่างคุณดารันเข้ามาครั้งแรกในกรุงเทพแพ้ใช่ไหมฮะแพ้ค่ะซึ่ง จากข้างนอกเข้ามาข้างในมาเจอมลภาวะจากควันรถยนต์อะไรเยอะ hmm. แยะเลยใช่ไหมฮะก็แพ้อย่างหนักหน่วงแต่ว่าอยู่ไปอยู่ไปร่างกายมันเกิดความเคยชินไงฮะเราก็จะปรับตัวเราเอง อันนี้เป็นการทํางานของระบบภูมิคุ้มกันนะพยายามปรับตัวเองให้เคยชินกับสิ่งแวดล้อมทีนี้พอกลับไปบ้านนอกอีกทีหนึ่งไปเจอมลม <ง S 2> แ,แรงๆที่ไม่เคยเจอในกรุงเทพอะไรทีร้มันก็เลยแพ้ขึ้นมาใหม่คือปรับตัวไม่ทันนะคะคมันก็บอกว่าชอบอากาศเสียอากาศดีไม่ชอบพอกอากาศเสียนี่คือหายไม่เป็นภูมิแพ้เลย<อ>แต่พอกลับไปอากาศดีๆแบบ อากาศบรรยากาศร้อนสุดอะไรเงี้ยก็จะมีอาการกําเริบมขึ้นมาเริ่มชอบอ,อยู่ในที่ที่มีโมลพิษใช่อุ่นอะไรเงี้ย <laughs> ชอบแต่จะแปลกตรงที่ว่าพอเหมือนสักรยะนหนึ่งพอเจออากาศแบบนี้นานมันก็จะชินพอชินไปเจอใหม่มันก็จะเป็นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้นะครับไม่ใช่ว่าชอบดีหรือไม่ดีหรอกนะสุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยาแล้ว เออผมว่าทานยาเมื่อก็คงต้องทานยาตลอดชีวิตก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทาน mm hmm. แต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลย mm hmm. พอเราพอรู้ปุ๊บเป็นปุ๊บมันทํางานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่ยแบบน้ำมูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ย จมูกนี่คือตรงนี้แดงหมดเลยแบบน้ำมูกใ<อ>สๆจามๆ<อ>ใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคเป็นน้ำมูกอะไรประมาณนั้นคือคผมว่าลำบากเหมือนกันนะใช้ชีวิตใช่ค่ะแล้วแบบมันมีผลกระทบด้วยมีความรู้สึกว่าโซมด้วยนะคะโซมมากแล้วแบบแก่ใต้ตานะคะเป็นริ้วเลยนะคะแล้วก็จะดําๆเป็นเงี้ยค่ะดาๆแล้วขยี้ค่ะพอคันแล้วจะขยี้จามแล้วจะคันตาขยี้ขยี้จนแบบ ใต้ตานี่ยุ่ยหมดเลยนะคะยุ่ยเลยแบบดูไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะขนาดตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งนี้ดูแก่มากโอ้โหแบบรับไม่ได้เห็นภาพมากเลยนะฮะพูดซะจนแบบว่าได้อารมณ์มากเลยนะแล้วผู้หญิงอะคะก็ชอบแบบโอ้มันแก่นะคะก็ไม่อยากแก่อะไรเงี้ยแต่พอยิ่งกลางคืนนะคะมันจะคันตาจานแล้วแก่ตอนกลางคืนเหรอมันพอใช่ค่ะเพราะว่ากลางคืนไม่รู้ตัวแล้วขยี้ตาจาน เคยขยี้ตาแบบหนังตาถลนนะคะอาจารย์เคยเห็นไหมหนังตาถลนออกถลนออกมาเลยขนาดนั้นขยี้จนมันๆไงคะแล้วก็ไม่รู้ไงนขยี้ไปมันก็มันเงนี้ยค่ะก็ขยี้ไปเรื่อยพอเช้ามาใต้ตานี่ช้ำเป็นหมีแพนด้าเลยแล้วก็ถุงนี่แบบย่นเลยค่ะอาจารย์แบบจริงๆแล้วติดช่วงๆลิ้นหุ้ยใช่ไหมกำลังอินเทรนด์แพนด้าเลยว่าเอาก็สุดท้ายก็คือคุณหมอเขาบอกว่าเขาจะต้องแก้วิธีนี้ การใช้ชีวิตก็ลำบากแปบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมาเริ่มรู้จักกับบิมแล้วคิดได้ไงว่าบิมจะช่วยก็ที่บ้านคือเหมือนกับจะเป็นทั้งบ้านเลยพี่พี่ชายก็คือมีน้องมีลูกเป็นหลานหนุนะคะเป็นหลานนาราแล้วที่เขาก็เป็นภูมิแพ้จานก็ดูรายการบิมเนี่ยแหละค่ะแล้วพี่สะพ้ยก็เลยสั่งสั่งจากบิมไปให้ไปให้หลานทานแล้วพี่สะพ้ยก็บอกเนี่ยหลานเขาตื่นมาตอนเช้าก็จะมีน้ำมู้เหมือนกันวันนั้นก็ให้ทานไปแก้วเหมือนแก้วแก้วเป๊กอะค่ะให้ทานนี้เลย น้ำมูกหายเลยเอาไปละลายน้ำอ๋เอเป็นน้ำมังคุดเป็นแบบน้ำ,นำม,มันจะมีแบบแ็อปซูลกับแบบน้ำหลานคือยังเด็กๆอยู่รประมาณสองขวบสามขวบเองค่ะก็ทานเป็นแก้วเนี้ยค่ะเขาบอกตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำมูกแห้งเลยแล้วแม่ก็ก็ดีใจเพราะเจอตอนเช้าลูกก็จะไม่สบายน้ำมูกไหลอะไรตลอดเวลาพอได้ทานปุ๊บก็ดีแล้วเพิ่นดารันก็เป็นพี่สะพ้ายก็เลยบอกว่าเนี่ยลองทานดูไหมเริ่มจากอะไรครับน้ำมังคุดก่อน ก็ตอนแรกทานนะ้ำมังคุดตอนแรกไม่ชอบเลยมันแย่แย่แยอย่างไงก็ไม่ทราบแต่พอทานต่อไปต่อไปอร่อยอใช่ค่ะแต่ก็เปลี่ยนมาพอได้รู้ว่ามันมีแบบแคปซูลก็เปลี่ยนมาทานแคปซูลแล้วทานอยู่นานแค่ไหนถึงรู้ว่ามันได้ผลท<อ>่านทาน7วันโยนทิง้งเลยเป็นหนักกว่าเก่าอีกค่ะอาจารย์จ,จำจากที่อาการแบบว่า คือก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์นะคะดังนั้นก็สรรหาใครบอกว่าอะไรดีก็ทานอย่างเงี้ยค่ะก็ทานก็ดีแต่พอสักระยะหนึ่งเหมือนกับมันอิ่มหรือเปล่าก็ไม่ทราบอาการภูมิแพ้ก็เป็นกลับมาอีกดื้อยาประมาณนั้นก็คือทานมาหลายอย่างมาก uh huh. ก็เลยมาเจอของอาจารย์เนะะี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะ7วัน5วัน7วันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกัน20-30ครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตก เริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วแต่พอหลังจากทางบิมเป็นมาเหมือนเดิมประมาณห้าถึเจวันเป็นหนักมากเพราะอะไรครับอาจารย์ผมต้องถามว่าดารันว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ครั้งแรกใช้น้ำมังคุดน้ำมังคุด้ังคุดบิ๊มแล้วอาการก็ดีขึ้นค่ะแล้วพอดีขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นขับซูเห็นไหมโอเคอธิบายได้อธิบายได้คือกาจากการทดสอบ กับอาสาสมัครที่ใช้น้ำคุดวันละ 1, นึ่งองคือสามนะครับ<ฆ>ที่ห้องปฏิบัติการของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวาการแพทย<ฆ>์ของอาศ์สาตราจารย์ดรวัชรากสินเลิกนะครับซึ่งท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติร,รับรางวัลดีเด่นทางภูมิคุ้มการวิทยามา3ปีซ้อนก<ฆ>็บพบว่าอาสาสมัครจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งเรียกว่า TH1 เพิ่มขึ้นทุกคนเพิ่มขึ้นอย่างสวยงามแล้วเม็ดเลือดขาว T H หนึ่งเนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าจะมีความสามารถไประง,งับ T H สองซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่กลายมาจาก T H หนึ่งแล้ว T H สองเนี่ยเม็ดเลือดขาวชนิดเนี่ยมันเป็นต้นต่อของการเกิดโรคภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรากินน้ำมังคุดในช่วงต้นๆ T H หนึ่งเพิ่ม มันก็ไปกด th 2นะครับแล้วอาการของเราก็ดีขึ้นพอเรามาเปลี่ยนเป็นแคปซูลผมเข้าใจว่าผมจะไม่กินไม่ใช่กิน1แคปซูล2แคปซูลทานเช้าสองเที่ยงสองเย็นสองเช้าสองเที่ยงสองเย็นสองมันก็ครับมันก็เร่งเลยมันก็ไปเพิ่ม th 1จริงนะฮะแล้วมันก็ไปกด th 2จริงแต่มันก็ไปเพิ่ม th 1 7ดด้วย เพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองเดิมซึ่งมันมีอยู่มวลก็จะรุนแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากจะใช้แคปซูลก็เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดก็พอ,อ,อก็พอ,อค,ครับเื่แสดงว่ามีการเปลี่ยนสูตรใช้อยู่นานแค่ไหนจนเร่รู้สึกว่า ดังนั้นทานประมาณ4 3 -4 กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะ uh huh. แต่ช่วง3 -4 กระปุกเนี่ยน้อยลงมากคือมันไม่มีอาการเราก็ไม่ทานแล้วนี่ค่ะพอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทํางานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลยก็หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณ4กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการปเปลี่ยนก็จะมีอาการบ้างก็จะมีไม่ใช่ ก็หายไปเลยนะคะตอนสิกระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็ออปีครึ่งเกือบสองปีแล้วคือยากแก้แพ้ไม่ได้ทานเลยครับไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัดชิลครั้งเดียวก็จบอ,อะไงเนี้ค่ะเป็นเพลงเดียวจบะะไม่ต้องเม็ดเล่คืออันนี้เป็นเรื่องปกติน่นะคะถ้าเราจะจามมั่งเวลาเจอฝุ่นเนี่ยอันนี้เรื่องปกติเพราะถ้าร่างกายเจอสิ่งแปลกปลอมร่างกายจะต่อต้านทันทีนะฮะเพียงแต่ว่าอาการของเราเนี่ยมันจะไม่ยืด มันจะเป็นแป๊บเดียวอย่างนี้หายขาดไหมครับอาจารย์ถ้าไม่ไปเจอกับสิ่งแปลกปลอมเข้าถาโถมเข้าร่างกายนี่สุ้มก็หายขาดจริงๆต้องไปสวิตเซอร์แลนด์โอ้โหยิ่งจามใหญ่เลยคนนี้ชอบมลพิษฮะก็ในช่วงแรกก็อาจจะจามแต่ในทสุด TSH1 TSH2 มันปรับกันได้นะมันยับยั้งซึ่งกันและกันได้แล้วในสุดมันจะมี t s 1มากกว่า t s 2ในร่างกายของเรา แล้วเราก็จะอยู่อย่างสุขสบายในสวิตเซอร์แลนด์ไปไหมอย่างนี้ก็ต้องเมนเทนทานไปเรื่อยๆครับครับก็แต่ในปริมาณยังไงดีครับอาจารย์ผมว่าแช่เช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่งแคปซูลเช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่งนะครับแล้วจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของเรากับผู้บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราผู้ที่มีอาการแพ้ภูมิตัวแพ้อากาศเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเขาบอกว่ามันได้ผลรวดเร็วนะครับแล้วก็เราก็เชื่อว่า ในในสักในประสิทธิภาพของมันน่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยมีใครพลาดยกเว้นว่าคนใจร้อนอย่างไม่ใช่สาวดาวรันคนเดียวนะคนอื่นๆที่อยากจะหายเพราะว่าทรมานมากเหลือเกินอาอย่างนี้ใน<ว>ก,ในกรณีเมตแปดเมตรโอ้โหคืนนั้นไม่ต้องนอนหลับเลยฮะเริ่มต้นสําหรับคนเป็นภูมิแพ้ควรจะเริ่มยังไงครับเช้าหนึ่งแคปซูลเช้าหนึ่งก่อนนอนอนอนหนึ่งแคปซูลนะครับครับต้องเพิ่มไปเรื่อยๆไหมฮะไม่ไม่ครับไม่ต้องเพิ่มนะฮะเชื่อเชื่อว่าสําหรับ อาการแพ้อากาศนี่นะงของคุณดารันอยู่เพรา<ล>ะฉะนั้นระยะเวลาก็เร็วช้าจะต่างกันเท่านั้นเองผมเชื่อว่าภายในสองสามวันเห็นผลเลยวเจ็วันก็จะดีขึ้นชัดเจนครับเอาล่ะครับขอบขอบคุณคุณดารันครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณลิงกับคุณดารันในช่วงนี้ครับ